กราบสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะยินดีต้อนรับกลับมาครั้งวันนี้เราอยู่กับเกม IO เกมใหม่ที่มาแรงมากๆเลยครับมันคือเกม Flaap.io นั่นเองครับหลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเกมนี้นะครับจริงๆเกมนี้เนี่ยมันเคยมีมานานมากแล้วครับอยู่ในมือถือของพวกเรานั่นเองแล้วเขาก็ได้ยกเลิกออกไปเพราะว่ามีข่าวแจ้งมาว่ามีคนเขวี้ยงมือถือทิ้งหลายคนเพราะเล่นเกมนี้ครับหัวร้อนมากแต่คราวนี้เนี่ยเกมนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถมาแข่งกับผู้เล่นคนอื่นได้ดูนี่ครับตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยเป็นเจ้านกตัวสีเขียวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าแงบ เอ้ยจุ๊บอะจุ๊บอะจุ๊บ สองแล้วครับอ่ะมันยากเหมือนกันนะเนี่ยเอาละโอ้โหมันเล่นไป130กว่าได้ไงวะเนี่ยเอามา เอาดูครับเรามีฝูงนกเป็นเพื่อนเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยเอา นี่วันนี้กูยังไม่ผ่านเลข3เลยเนี่ยเอาละเอาละตั้งใจตั้งใจวับโดนอะไรวะมา วับชวับวับเอ้ยอีกแล้วคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมยังผ่าน สกอร์3แต้มไปไม่ได้เลยเอ้ยผ่านแล้ว เอาผมนี่ไม่แปลกใจเลยว่าตอนก่อนหน้านี้ที่เขาเล่นเกมนี้ในมือถือกันเนี่ยนะเขาเขวี้ยงมือถือทิ้งกันทำไมเอ้า เฮ้ยตอนนี้เราขึ้นมาเป็นสกอร์ที่4แล้วครับเรียกว่า high score ของเราอยู่ที่4ครับ4สกอร์เว้ยโหดมากเอ้ยแล้วเว้ยเอ้ย แม่ง ไม่ถึง5สักทีเอาละวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ถึง10แต้มหรือไม่ เอ้ามีเกมไหนที่มันยากกว่าเกมนี้ไหม แม่งเอ้ยยัง0แต้มอยู่เลยไอ้พวกบ้ามันเล่นไปถึง10แต้มกันได้ไงวะเอาละเอาละตั้งใจ4แต้มแล้วครับ5แต้ม6แต้ม7แต้มแล้ว8 9 10เอ้ยคุณผู้ชมครับผมอยู่อันดับที่1แล้วล่วงละไม่ มึงเปลี่ยนรูปนกให้กูด้วยนะเนี่ยน่ารักเจียว โหอุตส่าห์ขึ้นเป็นอันดับ1ได้ครับคุณผู้ชมฮะเมื่อกี้นี่ผมเนี่ยโหดมากเลยพูดเลยนี่แกเจ้านกเขียว เขามีแต่นกเขาแกนี่เป็นนกเขียวเอาละในนกเขียวเนี่ย ผมเริ่มจับจังหวะได้แล้วครับคราวนี้เราอยู่อันดับ high score ของผมตอนนี้อยู่ที่11อ่ะมาเว้ย เจ้านกเขียวคู่ใจข้าแกจะต้องผ่านฝ่าฟันมันไปอ่ะ ไม่ เอาละครับคุณผู้ชมฮะหลังจากที่เล่นเกมนี้ไปได้สักพักนะครับก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นครับเพราะว่า เหมือนตัวเซิร์ฟเวอร์เกมนี้ยังไม่เสถียรครับพอเล่นไปได้สักพักมันก็ตัดผมออกจากเซิร์ฟเวอร์ทำให้เล่นต่อไม่ได้นะฮะแต่ตอนนี้บอกเลยว่า high score ผมอยู่ที่ 11 ถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยที่สามารถเข้ามาแล้วเล่นได้เนี่ยได้สกอร์กันเท่าไหร่อย่าลืมเอามาอวดผมนะไหนจะดูซิว่าจะมีใครได้มากกว่า 11 แต้มไหมฮะและก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมจะดูซิว่าจะมีคนทุบเมาส์ทิ้งกี่คนนะครับในการเล่นเกมนี้นะครับอย่าเพิ่งทำลายข้าวของนะโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปเลยนะบายจ้า